เราก็ไม่มี เนี่ยความรู้แบบนี้แหละ จะคุยให้มนุษย์ฟัง <laughs> แล้วพวกเราเข้าถึงจิตธาตุชีวิตให้ได้ แล้วเราจะพ้นทุกข์ 1,000,000% มันไม่เหลือทุกข์อีกต่อไป มันอยู่บนโลกใบนี้แบบมีแต่จะมาประกาศความจริงนี้ พาพวกเราทั้งหลายรู้แจ้งจิต พวกเรามีจิตมีธาตุชีวิตที่ใสบริสุทธิ์ แต่เรากลับไม่รู้จักตัวเองเลย นี่แหละคือความไม่รู้ที่มันเป็นธรรมชาติของธาตุบริสุทธิ์นี้ จิตหรือธาตุบริสุทธิ์เรา มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มันต้องการเรียนรู้ มันก็เลยต้องมาอาศัยเครื่องมือ อาศัยเครื่องมือคืออาศัยไอ้เนี่ยไอ้อาการเนี่ยที่เป็นเสียงเป็นภาพเป็นอารมณ์ เป็นอาการรับรู้ มาอาศัยอาการเหล่านี้เครื่องมือเหล่านี้ แล้วก็มาปรุงแต่งถือครองร่างกายนี้ต่อ พวกเรามาอาศัยอยู่ในเครื่องมือเหล่านี้ ร่างกายนี้ก็เป็นภาชนะ แล้วพวกเราก็มาอาศัยไอ้เสียงมโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ย อาศัยเครื่องมือปรุงแต่งเหล่านี้ ในการที่จะมาเรียนรู้ทุกสรรพสิ่ง แล้วก็มาเรียนรู้พวกเราเองด้วย แต่พวกเราส่วนใหญ่ไม่มาเรียนรู้จิตเลย ไม่มารู้จักจิตหรือธาตุชีวิตตัวเองเลย มีแต่เรียนรู้สิ่งต่างๆภายนอกหาวัตถุธาตุมาถือครองแล้วก็บอกว่าเป็นเราเป็นของของเรา โอ้ยเราไม่เคยเกิดเลย แล้วจะมาเป็นเราตรงไหน เข่นฆ่าทำร้ายแย่งแผ่นดินกัน ดินก็เป็นของของโลกใบนี้มาแย่งกันทำไม แย่งอาหารกัน โอ้ยอาหารเต็มโลกเลยกินเข้าไปเถอะ จะมาเบียดเบียนเข่นฆ่ากินกันไปกินกันมาทำไม พวกเราคือจิตคือธาตุชีวิตที่ไร้รูปร่างว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆ ที่ต้องการแค่มารู้ว่าตัวเองคืออะไรแค่นั้นเอง จึงมาอาศัยเครื่องมือเหล่านี้ อาจารย์แค่มาประกาศมาบอกมาเล่าให้พวกเราฟังว่า ตื่นกันได้แล้วนะ กลับบ้านเถอะ พ่อรออยู่ พวกเราออกนอกบ้านมานานแล้วกลับบ้านได้แล้ว พวกเราคือจิตคือธาตุชีวิต กลับมารู้แจ้งจิตได้แล้ว สิ่งต่างๆภายนอก ดิ้นรนแสวงหาความรู้มากมาย ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้หรอก มันทำให้พ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นที่จิตเราเนี่ยแหละ แค่เราไม่เคยมารู้ภายใน จงมาตื่นรู้อยู่ภายใน จงเห็นให้ได้ ว่าไอ้ความคิด ที่มันคิดอยู่ตลอดเนี่ย นี่แหละที่มันสร้างสมมุติให้กับทุกสรรพสิ่งให้ค่า สิ่งนั้นเรียกว่าต้นมะม่วง เนี่ยภาษาสมมุตินะเนี่ย ต้นมะม่วงก็มีขึ้นมา ลองมองดูสิ่งนั้นมันกลับไม่ได้พูดว่ามันเป็นอะไรเลย ไอ้เสียงนี้ต่างหากที่บอกมันเป็นต้นมะม่วง ทุกสรรพสิ่ง เขาไม่มีชื่อว่าเขาเป็นอะไร แม้แต่ร่างกายเนี่ยมันก็ไม่มีชื่อเรียกว่าอะไร แล้วมันก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของด้วย แต่เราก็คิดว่านี่ไงแขนขาของเรา เราเป็นผู้ชาย เราเป็นผู้หญิง เสียงนี้พูด เราอาศัยเสียงนี้ ในการให้ค่าอยู่ตลอดเลย ใครเห็นตรงนี้ได้ โพล่งน้ำตาร่วงตอนนี้ ดีใจด้วยนะ 25% มาแล้ว แล้วฟังเทปอาจารย์ตลอด ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนแก่ คนพิการ ผู้หญิง ผู้ชาย ทุกเพศ ทุกวัย ทุกวรรณะ ทุกสถานะ ทุกลัทธิ ทุกศาสนา ทุกชนชาติ เชื้อชาติ ฟังได้หมด อาจารย์ได้ทำเทป Universal นี้ พูดความจริงเรื่องจิตให้ทุกคนได้ฟัง ไม่แบ่งแยกอะไรทั้งสิ้น ไม่มีการแบ่งแยกทุกคนเสมอภาคกัน ทุกคนเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลย พวกเรารู้ไหมว่าพวกเราเป็นเนื้อเดียวกัน กลับบ้านได้แล้ว <laughs> พวกเราคือธาตุใสบริสุทธิ์ที่มีชีวิตที่เป็นเนื้อธาตุไม่ได้มีรูปร่างนะ พวกเราเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้มีรูปร่าง แต่เราดันมาอาศัยรูปร่างนี้ เพื่อจะเรียนรู้แค่นั้น อธิบายซ้ำ พวกเราเข้าใจไหม ว่าที่พวกเรามาอาศัยภาชนะนี้ ซึ่งภาชนะนี้มันอยู่ได้ไม่นาน เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เวลานับแต่นี้มันเหลืออยู่ไม่มากนะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ ถ้าพวกเรายังไม่รู้แจ้งจิต ไม่รู้ว่าเราคือจิตคือธาตุชีวิตที่ไร้รูปร่างใสๆมาก ถ้าเราไม่เข้าถึงตรงนี้ ไม่เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าถ้าเรายังไม่แจ้งต่อธาตุบริสุทธิ์ของตัวเองเนี่ย เราไม่กลายเป็นเนื้อตัวนี้นะ เราก็ยังคงต้องไปอาศัยภาชนะต่อไป แล้วก็เริ่มเรียนรู้ใหม่เกิดใหม่ แล้วก็ตายไป ไปหาภาชนะใหม่ เริ่มเรียนรู้ใหม่ ทุกต่อไปใหม่ เข้าใจไหม เกิดมาต้องหาอยู่หากินกินกันไปกินกันมา เขากินเรา เรากินเขา เกิดฆ่าทำลายกัน โกรธเกลียดกัน เป็นอย่างนี้แหละ ตั้งแต่เราเป็นสัตว์จนถึงทุกวันนี้เราก็เป็นแบบเหมือนเดิมเลย เราเคยเกิดเป็นสัตว์มาทุกประเภท เราเป็นมาหมดแล้ว แม้แต่มนุษย์เราก็เป็นหลายครั้งแล้วนะ เราได้มาอาศัยภาชนะต่างๆบนโลกใบนี้ โอ้ยหลายล้านรอบมากเลย เรียกว่าเป็น infinity เลย คือเราเป็นมาหมดทุกอย่าง แต่เรากลับไม่รู้เลยรู้ไหม มีแต่ความไม่รู้เลยพวกเรา แล้วพวกเราก็เริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเลยที่เกิดมาใหม่ เข้าใจนะ แต่ถ้าใครก็ตามที่ต้องการให้มันจบ ฟังเทปอาจารย์มากๆ พวกเราจะออกจากกรงขังนี้ ออกจากโซ่ตรวนนี้ได้ก็ต่อเมื่อพวกเราทุกคนจะต้องฟังเทปอาจารย์ ความรู้เรื่องจิตวิชารู้แจ้งจิตนี้จะต้องกระจายกับทุกคนได้ฟัง พวกเราช่วยกันแชร์นะ การให้ความรู้เรื่องความพ้นทุกข์นี้แก่ทุกคนได้ฟังแล้วเนี่ย เมื่อทุกคนได้ฟังน้ำตาร่วงโพล่งไม่ทุกข์อีกแล้ว เต็มหัวใจแล้วเขาจะขอบคุณพวกเราที่พวกเราได้แชร์สิ่งดีๆนี้ไปให้เขา ที่นี่ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ที่นี่มีแต่ให้โดยฝ่ายเดียว ให้พวกเราได้รู้จักจิต อันเป็นธาตุชีวิตที่ใสบริสุทธิ์ ความรู้นี้พวกเรามีมันอยู่แล้ว พวกเรามีจิตอยู่แล้ว พวกเรามีธาตุบริสุทธิ์ เรานั่นแหละคือธาตุบริสุทธิ์ แต่เรากลับไม่รู้ <laughs> เรากลับ มาเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ เรากลับมาเข้าใจว่าเสียงเนี้ยเรากำลังพูด มันไม่มีเรา มันไม่มีเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ มันมีแต่อาการของจิต เนี่ยกระเพื่อมเป็นเสียงนี่คืออาการจิต มโนภาพก็เป็นอาการจิต อารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์เฉยๆ อารมณ์ทั้งหลายมันเป็นอาการของจิต ความจำอาการที่รับรู้อยู่ตอนนี้ทั้งหมดนี้เป็นอาการของจิต มันเห็นของมัน มันได้กลิ่นของมันเอง มันรับรู้รสชาติของมันเอง มันทำงานเองหมดเลย สังเกตดีๆ มันไม่มีเราอยู่ในไอ้ก้อนธาตุนี้เลย วันคืนล่วงไป บัดนี้หาอะไรกัน มันไม่ต้องไปท่องไปจำหรือเอาร่างกายไปเดินไปนั่งไป อยู่ในป่าในเขาไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องของฟังให้เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจจนเข้าถึงใจ จนพวกเราเกิดความรู้ว่า เฮ้ย ลองสังเกตดูสิ มันไม่ใช่เราได้ไงเนี่ย ลองมาพิสูจน์ดู มาพิสูจน์ให้เห็นให้แจ้ง ว่าไอ้เสียงที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่เราพูด มันพูดของมัน มันคิดของมันเอง มันไม่มีตัว อาจารย์แค่อยากจะบอกพวกเราว่า สิ่งที่อาจารย์ได้ ถามตัวเองมาโดยตลอดว่า เราเกิดมาอาศัยภาชนะนี้ได้ไงเนี่ย แล้วเราต้องการอะไรเนี่ย แล้วตายไปเราจะไปไหน คือมันมีแต่ความไม่รู้มาโดยตลอด แต่มันรู้สึกว่า เราต้องการอะไรบางอย่าง แค่นั้นเอง ไอ้ตรงนี้เลยที่มันเป็นแรงผลักดัน จิตเรานะ เมื่อมันตั้งว่าอยากจะ พ้นทุกข์ อยากจะไม่เกิดอีก เมื่อมันตั้งแล้วเนี่ย ธรรมชาติของจิตหรือธาตุชีวิตเราเนี่ยมันจะดิ้นรน เพื่อจะทวนกระแสให้เราก็พ้นออกมาจากกรงขัง พ้นออกมาจากโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้เนี่ย เรา ถูกความคิดมันลากไปตลอดเลย ไอ้เสียงที่พูดเนี่ยมันลากเราไปตลอดเลย ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง เห็นโทษภัยของการที่ไหลไปกับไอ้สิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่นะ เราจะ หลุดพ้นได้โดยง่าย เมื่อเราเห็นว่าเนี่ยไอ้เสียงเนี่ยที่มันลากเราไปมโนภาพอารมณ์อาการรู้มันลากเราไปตลอดเลย แล้วพอเห็นได้เมื่อไหร่มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาว่าถ้างั้นเราไหลไปกับมันทำไมอ่ะ มันมีตัวตนไหมมันจะค้นหาคำตอบเลยว่า เอ้าไอ้เสียงนี่มันไม่มีตัวตนนี่มันจับต้องไม่ได้นี่ แล้วเราไหลไปกับมันทำไมทั้งนั้นอ่ะ โอ้โหน้ำตาแตกเลย ที่รู้อยู่ตอนนี้มันรู้ของมันเองเหรอเนี่ย แล้วเราไหลไปกับมันทำไมเราหลงยึดว่าเรารู้ได้ไงเนี่ยน้ำตาไหลเลยโล่งไปหมดเลย หลุดออกจากสองลักษณะนี้ได้เมื่อไหร่จบกันมีแค่นี้แหละ อ่ะทีนี้ อธิบายให้พวกเราได้เข้าใจ การใช้ชีวิตนะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยนะตั้งแต่ตื่นยันหลับนี่แค่สังเกตฟังเทปอาจารย์มากๆหลักๆคือฟังเทปจนกว่าเสียงของอาจารย์มันดังอยู่ในจิตตลอด แล้ว พวกเรา เอาหลักสูตรนี้เข้าไปในระบบการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนถึงด็อกเตอร์เลยนะทุกคนต้องเรียนวิชานี้นะ จะว่าไปคืออาจารย์ได้แจกเทปฟรีด้วยเล่าให้พวกเราฟัง อาจารย์แจกเทปฟรีด้วย ใครต้องการเทปฟรีมีเสียงเทปของอาจารย์อยู่ประมาณ500เทปเนี่ยณตอนนี้นะ ติดต่อเข้ามาที่ @panya9 ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ นะ @panya9 หรือติดตามฟังในโลกโซเชียลคือ YouTube Facebook เนี่ย เพจพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ไปติดตามฟัง เราจะเข้ามาลิงก์ที่ @panya9 ก็มีลิงก์ให้เรียบร้อย อยากได้เทปฟรีมันเป็นคนยากจนลำบากอยากได้ฟรีติดต่อได้เลย แจกฟรี แต่ถ้ามีรายได้แล้ว ช่วยหน่อย ช่วยเอาเทปเหล่านี้ เอาไปกระจายให้คนทั้งโลกได้ฟัง ช่วยกันหน่อย นี่คือมงคลสูงสุดแล้ว ช่วยกันเอาเทปไปแจกให้คนทั้งโลกได้ฟังทั่วกันสำหรับคนที่มีมั่งมีทั้งหลายแหล่นะ การให้ความรู้นี้ ให้คนได้รู้จักจิตธาตุชีวิตแล้วเขาโปร่งแล้วเขาพ้นจากทุกข์ นี่คือการให้ที่เลอค่าที่สุด เป็นการให้ที่บริสุทธิ์ที่สุดเป็นมงคลสูงสุด แล้วพวกเราก็ต้องฟังด้วย วิชาจิตเป็นวิชาที่คนที่รู้แจ้งมีน้อยมาก ต้องเป็นคนที่แตกฉานจริงๆถึงจะอธิบายได้อย่างละเอียด อาจารย์จะอุปมาให้ฟังว่า พวกเรานี่ มาหลงอาศัยภาชนะไอ้ก้อนนี้ เรามาอาศัย เข้าใจตรงนี้ไหม บ่งบอกอะไร มันมีภาชนะหนึ่งคือก้อนร่างกายวางอยู่ข้างหน้า แต่ถ้าไม่มีเราไปอาศัยก้อนร่างกายนั้นก็เน่าเปื่อยถูกไหม พวกเรานึกภาพว่าถ้ามีคนเอากระชากเราออกจากร่างกายนี้ เอาจิตวิญญาณเราออกจากร่างกาย ร่างกายนี้ก็ล้มเลย แล้วก็เน่าเปื่อยทันทีถูกไหม มันตายทันทีเลยร่างกายมีหัวใจก็ไม่เต้น มีสมองก็คิดไม่ได้ ทุกอย่างมันจะตายทันทีแล้วเน่าทันที ถ้าเอาจิตออกจากร่างกายนะ ถ้าเอาจิตใส่ปุ๊บมันก็มีชีวิตขึ้นมา เพราะจิตคือธาตุชีวิต ตรงนี้เข้าใจนะ จิตคือธาตุชีวิต ทีนี้ต่อ เรามาอาศัยร่างกายนี้ นั่นบ่งบอกให้เห็นว่าเราไม่ได้มีรูปร่าง ตรงนี้เข้าใจไหม เราไม่มีรูปร่างแน่ๆล่ะ เราถึงมาอาศัยภาชนะที่มีรูปร่างนี้ เข้าใจให้ได้นะ อย่าลืม ถ้าร่างกายนี้ตายไป จิตเรามันจะไปหาร่างกายใหม่ เห็นไหมว่าจิตเรามันไม่เคยเป็นอะไรกับอะไรเลย อาจารย์อยากจะบอกว่า ขณะที่พวกเรากินข้าวอะ จิตมันไม่รู้เรื่องเลยว่ามันกินข้าว เข้าใจไหม จิตมันกินข้าวไม่ได้ ตรงนี้เข้าใจไหม จิตมันกินข้าวไม่ได้ มันไม่ต้องการข้าว เข้าใจนะ จิตเป็นธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง มันไม่มีรูปร่าง ว่างเปล่า ใสบริสุทธิ์มากๆ เป็นธาตุต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เป็นเนื้อธาตุใสๆที่เป็นเนื้อความว่างเปล่าอะที่กลืนเป็นเนื้อจักรวาลเนี่ย เราคือเนื้อธาตุใสๆบริสุทธิ์นี้ที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เป็นเนื้อเดียวกันกับจักรวาลธาตุ เข้าใจนะ พวกเราแค่มาเรียนรู้ และเพื่อจะได้กลับบ้าน แค่นั้น เราจะกลับบ้านได้ก็ต่อเมื่อ คำว่าเรากลับบ้านหมายความว่าเรารู้แจ้งจิตตัวเองได้เมื่อไหร่ ว่าเราคือธาตุใสบริสุทธิ์นอกนั้นไม่มีอะไรเป็นเราเลย เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ จนกว่าเราจะแจ้งแบบนี้ เรารู้ว่าเราไม่เกิด <laughs> นี่คือชาติสุดท้ายเลยอย่างนี้เลยนะ มันเห็นชัดเลยนะ เราเป็นเนื้อเดียวกันความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย มือจับไม่ได้เนี่ย ไอ้ความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ต่อหน้าที่มือจับไม่ได้เนี่ย นี่แหละเราคือไอ้ธาตุใสๆแบบนี้แหละ อากาศคาร์บอน อากาศออกซิเจน อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ อากาศเย็น อากาศร้อน อันนี้เป็นของคู่ๆนะ มันก็อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ แล้วอากาศเคลื่อนตัวด้วยความรุนแรงเกิดเป็นลมพายุ เฮอริเคนทอร์นาโด มันก็อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ เอาระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์โยนใส่ต่อหน้าแล้วระเบิดตุ้ม ร่างกายแตกละเอียด โลกใบนี้ โอ้แตกละเอียดเลย ทั้งหมดนี้ก็อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ ความว่างเปล่าใสๆนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลย ตรงนี้เข้าใจไหม พวกเราเข้าใจตรงนี้มันง่ายไปไหมเนี่ย มันง่ายมากเลยนะ <laughs> เข้าใจได้ไหม ใครเข้าใจไม่ได้ถือว่าสาหัสนะ ไม่ต้องมาถามนะว่าทำไมถึงเข้าใจไม่ได้ <laughs> คนที่ฉลาดนะฟังนาทีเดียวกันนั้นแหละโพล่งน้ำตาร่วงหมด เต็มหัวใจว่าไม่เกิดแล้ว คนที่ฉลาดขึ้นมาหน่อยนึงโอ้โหฟังต้องฟังขยายความสักชั่วโมงนึงนะกว่าจะเข้าใจแล้วก็โพล่งน้ำตาร่วงนะ แต่คนประเภทที่ก็เรียกว่าปัญญาน้อย ต้องฟังไม่ต้องฟังทุกวันนะฟังอาจจะเป็นประมาณ7วัน7เดือน โพล่งขึ้นมาน้ำตาร่วงหมดสงสัยไม่เกิดแล้ว อันนั้นก็คุ้มค่า แต่ประเภทที่แบบ ดื้อแล้วไม่เอาอะไรไม่แคร์ไม่สนความพ้นทุกข์ไม่แคร์ ชอบความทุกข์ชอบเข็นฆ่าทำลายกันโกรธเกลียดอวดดีอวดเก่งนักเลงก็ดี บุคคลเหล่านี้ฟัง ต่อเนื่องให้ได้7ปีนะ ฟังต่อเนื่องฟังตลอดชีวิตเลยจนกว่าจะหยุดหายใจ แล้วพวกเราจะไม่เกิด นี่ประเภทนี้เป็นประเภทที่แบบแย่สุดๆแล้วนะ <laughs> เข้าใจนะ เพราะงั้นไม่ต้องมาถามนะว่าทำไมถึงฟังแล้วไม่โพล่งสักทีไม่นี่สักทีไม่แจ้งสักที นี่แหละอย่างที่บอก พวกเราจงทำตัวเหมือนแก้วไม่มีน้ำ ทำตัวเหมือนไส้เดือนไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องจำไม่ต้องคิด อาจารย์ไม่ได้สอนให้จำอาจารย์ไม่ได้สอนให้เชื่ออาจารย์ไม่ได้สอนให้คิด อาจารย์พูดแต่เรื่องความจริงเท่านั้น แต่ความจริงก็ปรากฏต่อหน้าต่อตาพวกเราตลอดเห็นให้ได้แค่นั้นเอง ว่าเสียงที่พูดนี้ มันเป็นใครอ่ะ เอ้าเสียงที่พูดนี้มันเป็นใครเนี่ย มันพูดของมันเองนี่แล้วก็ปึ้งเลย <laughs> เห็นได้นะ เห็นได้ว่าที่รู้อยู่เนี่ยมันรับรู้ถึงเสียงอยู่เนี่ยมันรู้ของมันเอง เอ้า เฮ้ยมันรู้เองแล้วเราอยู่ไหนอ่ะเราก็ปึ้ง ขาดสะบั้นไปทุกอย่างพังพินาศหมดเหลือแต่ธาตุบริสุทธิ์ใส กลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับจักรวาลธาตุ เป็นเมื่อไหร่เราจะรู้ ในขณะที่โลกมนุษย์เขายังไม่รู้ รู้ให้ได้ ใครถึงก่อนก็สบายก่อนพ้นก่อนแล้วมาประกาศความรู้นี้แชร์ความรู้นี้ให้ทุกคนบนโลกใบนี้ได้ฟัง พวกเราว่าดีไหม ถ้าทุกคนบนโลกใบนี้ ต่างก็คุยกันแต่เรื่องจิตเรื่องธาตุชีวิตที่ใสบริสุทธิ์ พวกเราว่าดีไหม พวกเราว่าดีไหม ถ้าพวกเราสมมติว่าเราเป็นมหาเศรษฐี เราอยากเอาเทปไปแจกผู้คน เอาเทปไปแจกผู้คนบนโลกใบนี้เลย ให้ทุกคนได้ฟังให้หมดเลย แล้วคนที่เขาได้ฟังตลอดเวลา ยิ่งฟังยิ่งเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจจนรู้ว่า โอ้ยสบายแล้ว มันไม่ทุกข์แล้ว มันไม่มีอะไรเป็นเราเลย แล้วมันไม่เกิดอีกต่อไปด้วย มันจะรู้เต็มหัวใจว่าไม่เกิดแล้ว มันโล่ง มันเบา มันสบาย มันไม่ห่วงอะไรแล้วบนโลกใบนี้ ไปด้วยความยิ้ม เพราะมันไม่มีอะไรเป็นเราเลย นี่คือ สิ่งที่เป็น อานิสงส์ของการที่ฟังแล้วน้อมเข้าใจจนสุดท้าย เราพ้นทุกข์ถาวรและไม่กลับมาเกิด เรากลายเป็นเนื้อธาตุใสบริสุทธิ์กลืนไปทั้งจักรวาล เป็นธาตุชีวิตที่ได้กลับบ้านแล้ว พวกเราว่าดีไหม พวกเราว่าดีไหมที่ทุกคนบนโลกคุยกันแต่เรื่องนี้นะอาจารย์จะอุปมาให้ฟัง เด็กนักเรียนหรือทุกคนนะ พอเริ่มเอาระบบนี้เข้าไปในระบบการศึกษาคือทุกคนต้องผ่านต้องเรียนวิชารู้แจ้งจิต แล้วเด็กนักเรียนทุกคนต้องไปฟังเทปอาจารย์ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ไปฟัง ทุกคนก็ไปฟังเลยทีนี้ฟังทำความเข้าใจใครเข้าใจก่อนรายงานกูหนูเข้าใจแล้วค่ะหนูระเบิดเมื่อวานนี้ร้องไห้เลยมันไม่เหลือหนูเลยพูดอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ใช่หนูเนี่ยมันโล่งไปหมดเลยเนี่ย ครูให้ผ่านปั๊บเลยไปเรียนชั้นต่อไปแล้วครูเองก็ต้องฟังจนแจ้งด้วยจะได้รู้ว่าอ๋อการที่เป็นธาตุบริสุทธิ์เป็นยังไงไม่ทุกข์แล้วเป็นยังไงไม่เกิดแล้วเป็นยังไง แล้วนักเรียนทุกคนก็มารายงานครูคนไหนแจ้งได้แล้วบางคนก็วันเดียว2วัน เด็กทยอยมาเล่าให้ครูฟัง แล้วเด็กนักเรียนคนอื่นที่ยังงงตึ๊บอยู่ฟังไม่รู้เรื่องนี้ก็รีบมาถามเพื่อนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำยังไงฉันถึงจะเข้าใจ เพื่อนก็บอกว่า ฟังน้อมตามดีๆมันไม่มีอะไรเป็นเราเลย ดูดีเสียงที่พูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เสียงเรานะ เห็นให้ได้นะเนี่ยที่รู้อยู่เนี่ยได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงอาจารย์ใช่ไหม เห็นไหมว่ามันได้ยินของมันเอง เราอยู่ไหน มันได้ยินของมันเองเนี่ย ไม่ต้องตั้งใจมันได้ยินเอง ใช่ไหม เราอยู่ไหน แค่นี้เอง เด็กนักเรียนบางคนได้เห็นเพื่อนเล่าให้ฟังตัวเองก็เอ๊ะ ทำไมฉันไม่เข้าใจ <laughs> ฟังต่อไป เด็กนักเรียนแทนที่เขาจะไปเล่นเกมไปเที่ยวไปเล่นไร้สาระ เขาก็จะฟังเพลงทำอะไรเขาก็ฟังเทปอาจารย์เนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรเขาจะฟังเทปอาจารย์ตลอดเวลาเลย แล้วเขาจะเริ่มเข้าใจเสียงอาจารย์ก็เริ่มดังอยู่ในจิต แล้วเขาก็เริ่มเข้าใจโอ้อ๋ออ๋อไปเรื่อยเบาลงไปเรื่อย แล้วสุดท้ายก็ขาดสะบั้นมารายงานครู ครูแบบโอ้ดีใจด้วยลูกเก่งมากลูก เบาโล่งแล้วนะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะ อัศจรรย์เต็มหัวใจไหมลูก หนูเห็นอะไรบ้าง โอ้โห เห็นอะไรที่มนุษย์เห็นไม่ได้เพียบเลย มันจะเกิดของเล่นมีญาณทัศนะที่ละเอียดเห็นละเอียดยิบเลยแหละ เห็นแม้กระทั่งว่าอดีตเราเป็นอะไรมา เห็นแม้กระทั่งว่าจิตของเราเป็นไงใสหรือขุ่นมัว หรือขุ่นดำ มันเห็นหมดเลยบอกให้ นี่แค่ของเล่นเบาๆเล่าแค่นี้พอ ซึ่งพอถึงแล้วนะ มันจะไม่อวดดีอวดเก่งว่าฉันเป็นเทพเจ้า ฉันยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันคือผู้ที่สร้างทุกสรรพสิ่ง ฉันเก่ง ฉันเลิศ เฮ้อ ไม่มีเรื่องแบบนี้ ถ้ายังเป็นแบบนี้แสดงว่ายังเล่นกับความคิดอยู่นะ คนที่ถึงแล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันไม่เหลืออะไรเลย มันโล่ง มันเบา มันไม่เหลืออะไร มันสบาย มันเข้าใจ มันไม่สงสัยแล้ว นี่จะเป็นชาติสุดท้ายแห่งเรา พูดได้เต็มปากเลย นี่คือผู้ที่ เต็มหัวใจจับหลักได้แล้วทีนี้ เด็กนักเรียนทุกคนจะเริ่มฟังตลอดเวลา เขาจะไม่เล่นเกม เขาจะไม่ติดเที่ยว เขาจะเริ่มเข้าใจตื่นรู้อยู่ภายในเป็นสติสมาธิ เขาจะเริ่มตั้งมั่น มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา เขาจะเริ่มเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง การใช้ชีวิต การตื่นรู้อยู่ภายใน การไม่ไหลไปกับความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ การไม่ทุกข์กับสิ่งใดๆ เขาจะเริ่มเรียนรู้ละเอียดไปเรื่อยนะ เลิกเรียนตอนเที่ยงก็ดี หรือเลิกเรียนก็ดี เด็กจะเริ่มจับกลุ่มกันคุยกันแต่เรื่องจิต เรื่องทำยังไงฉันถึงจะโปร่งเหมือนเธอ ทำยังไงฉันถึงจะเข้าใจ มันจะคุยกันแต่เรื่องการโปร่งต่อธาตุบริสุทธิ์ การตื่นจากความหลงยึด จะคุยกันแต่เรื่องจิต เรื่องความพ้น ความอิสระ ความเบา ความโล่ง ทุกคนจะคุยกันแต่เรื่องนี้ มันจะไม่เล่นกันและแบบไร้สาระไม่มีแล้ว มันจะเริ่มแบบสนุกกับการตื่นรู้อยู่ภายใน เอาชนะเกมนี้ เอาชนะหัวใจดวงนี้ <laughs> เอาชนะความโง่ความไม่รู้นี้เนี่ย มันจะโอ้โห มันจะสนุกมาก เอาชนะหัวใจตัวเองเนี่ย เอาชนะเกมนี้ให้ได้นะ แจ้งต่อธาตุบริสุทธิ์ตัวเองให้ได้นะพวกเรา ทีนี้ผู้ใหญ่สมมติเรากระจายเทปไปมากๆ พวกเรานึกภาพนะ แชร์เทปอาจารย์ให้ทุกคนบนโลกได้ฟัง คนมี ปัจจัยมีตังค์เยอะๆเนี่ย เอาเงิน ที่ตัวเองมีมากมาย เอาแทนที่เอาไปซื้อไปสร้างอะไรที่ไร้สาระเนี่ย เอามา เอาทำเทปเนี่ย มาสั่งเทปทำเทปปุ๊บแจกคนบนโลกใบนี้ให้เขาได้ฟัง มีคนที่ยากจนเยอะแยะมากมายนะ คนเฒ่าคนแก่ที่เขายากจนเขาไม่มี เทป เรื่องจิตเรื่องวิชารู้แจ้งจิต เขาไม่มีเลยเขาลำบากมากกับการหาอยู่หากินเขาถ้าเราเอาไปแจกเขาเนี่ย เขาจะได้ฟังเทปคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่กับบ้านเขาได้ฟัง เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็โพล่งขึ้นมาประจักษ์เต็มหัวใจแล้วเขาก็ไม่ทุกข์อีกต่อไปเนี่ยพวกเราว่าดีขนาดไหน แล้วพวกเรานึกภาพว่าถ้าเราไปแจกกับคนพิการอีก เอาไป แจกกับโรงพยาบาลต่างๆให้โรงพยาบาลเปิดให้ผู้ป่วยฟัง แทนที่เขาจะนอนอยู่เฉยๆอยู่กับอาการป่วยนอนคิดฟุ้งซ่านนอนเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอาเทปอาจารย์ไปเปิดให้เขาฟัง เรื่องจิตเรื่องการรู้แจ้งจิตเรื่องของการพ้นทุกข์โดยถาวรเรื่องของการไม่กลับมาเกิดอีก พอทุกคนได้ฟังแล้วนะ ทุกคน ที่กล่าวมานี่เบื้องต้นนะเนี่ย หรือแม้แต่คนที่อยู่ในห้องขังเรือนจำก็ดี หรือแม้แต่คนป่วยตามโรงพยาบาลตามสถานที่ต่างๆก็ดีหรือแม้แต่คนยากจนอยู่ตามป่าตามเขาบ้านนอกที่เขาไม่มีสัญญาณเน็ตก็ดี แจกให้คนเฒ่าคนแก่หรือเด็กน้อยหรือแจกให้หมดสำหรับคนที่เขาลำบากก็ดี ทุกหน่วยงานทุกองค์กรเลย อย่างคนป่วยโรงพยาบาลนะเขาป่วยนอนเครียดนอนทุกข์เรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องลูกหลานเรื่องไม่มีใครมาดูแลเรื่องอาการที่เขากำลังจะ ป่วยหนักไปเรื่อยจนเขาอาจจะตายก็ได้นะ เขานอนซึมเศร้าเครียดให้กับผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าโรคเครียดโรคไมเกรน โรคเกี่ยวกับการคิดวนๆจนนอนไม่หลับก็ดี วิชาโรคจิตทั้งหลายแหละตรงเอาเทปอาจารย์ไปเปิดให้หมดเลย พอเปิดปุ๊บบุคคลเหล่านี้ที่เป็นโรคเครียดโรคนอนไม่หลับโรคคิดโรคเครียดเนี่ยกับเรื่องราวชีวิตเนี่ย พอได้ฟังปุ๊บจะเริ่มหันมาเฮ้ยเราไม่ใช่มนุษย์เหรอ เอ้า เฮ้ยถ้าเราไม่ใช่มนุษย์แล้วเราอยู่ไหนพวกเราก็ฟังไปฟังไปผู้คนมากมายฟังไปมีแต่ความสงสัยล่ะเพราะว่าเป็นความรู้เดียวที่พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เราไม่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เลย มันเป็นแต่เพียงอาการปรุงแต่งที่เราไปอาศัยมันอยู่เนี่ยเราอาศัยร่างกายนี้ เราไม่มีรูปร่างแน่ๆเราถึงมาอาศัยร่างกายเพราะมันมีรูปลักษณ์ เราอาศัยเสียงนี้ แสดงว่าเราคือธรรมชาติหนึ่งที่ไม่มีเสียงเราถึงมาอาศัยเสียง เราอาศัยมโนภาพในการนึกภาพ แสดงว่าเราเป็นธรรมชาติที่ไม่มีการปรุงแต่งใดๆเลย เราอาศัยอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยๆแสดงว่าเราเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอารมณ์ใดๆเลย เรามาอาศัยความจำแสดงว่าธรรมชาตินี้มันไม่ต้องจำเรามาอาศัยอาการรับรู้อยู่ตอนนี้ได้ยินเสียงเนี่ยเห็นไหมมันรับรู้ของมันเอง เราอาศัยอาการรับรู้นี้ แสดงให้เห็นว่าธรรมชาตินี้มันไม่ต้องอาศัยอาการรับรู้เลย เข้าใจไหม เราคือธรรมชาติว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆเป็นธาตุชีวิตเป็นธาตุซีโร่เป็นอมตะธาตุเป็นธาตุที่ไม่เกิดไม่แตกสลายด้วย พวกเราไม่เคยเกิดเข้าใจไหม ในธรรมชาติอันบริสุทธิ์นี้มันไม่มีกาลเวลาและมันไม่มีระยะทางมันกลืนไปกับทุกสรรพสิ่งเลยพวกเราเป็นจักรวาลธาตุอะเราเป็นอย่างนั้นอะ เหมือนเราคือหยดน้ำหนึ่งหยด ที่เอามาใส่ภาชนะกายพอเราเอาหยดน้ำหนึ่งหยดของเราคืนกลับสู่มหาสมุทรเราจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับมหาสมุทรเราไม่ใช่หยดน้ำหนึ่งหยดแล้วแต่เราเป็นเนื้อเดียวกันกับทั้งมหาสมุทรเลย เข้าใจไหม เข้าใจได้นะ นี่คือธรรมชาติของจิตเรา เราแค่เห็นให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราอาศัยเนี่ยมันไม่ใช่เราไอ้เสียงเนี่ย เราอาศัยอุปกรณ์เนี่ยอาศัยธรรมชาติเนี่ยที่มันพูดอยู่เนี่ยมันคิดคิดคิดอยู่ตลอดเนี่ย เราเห็นให้ได้ว่ามันคิดของมันเองมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันทำหน้าที่คิดของมันเอง เห็นได้เมื่อไหร่ว่ามันไม่ใช่เรานะมันทำหน้าที่คิดของมันเอง เราอยู่ไหน ธรรมชาตินึกมันก็นึกของมันเองเราอยู่ไหน ธรรมชาติที่ปรุงเป็นอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยๆอารมณ์พอใจไม่พอใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่เขาทำงานของเขาเอง เราอยู่ไหน ธรรมชาติ ที่รับรู้อยู่ตอนเนี้ย มันรับรู้ของมันเองเห็นไหมเนี่ยมันได้ยินได้กลิ่นได้เห็นมันเห็นของมันมันรู้ของมันเอง <laughs> เราอยู่ไหน เห็นให้ได้นะ เห็นให้ได้สังเกตได้ดี เอ๊ะ ที่รู้อยู่นี่ถ้ามันไม่ใช่เราเราอยู่ไหน เอ้าแล้วใครกำลังพูดอยู่ตอนเนี้ย ใครกำลังพูดอยู่ตอนนี้ใครเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เราเหรอแล้วปึ้งเลยน้ำตาไหลร้องไห้หลุดออกจากความเป็นเราอะเหมือนกับว่าความเป็นเรามันถูกหลอกลวงด้วยไอ้ตัวเนี้ย เรามาถูกหลอกจากอาการปรุงแต่งเนี่ยแล้วมันร้องไห้เลยมันเห็นให้ได้นะพวกเราเห็นให้ได้นะ พวกเราโอ้โหพวกเราจะอัศจรรย์มาก แล้วมันจะเจอแต่ธาตุที่มันบริสุทธิ์เพียวๆไม่ทุกข์เลย
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ @panya9